โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับ ก็เป็นโค้ด Free Fire ที่สามารถใส่ได้แค่คนเดียวนะครับ แต่วันนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากให้ผมแจกโค้ด Free Fire แบบอะไรนะ ใส่ได้ทุกคนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์วันนี้ผมมีมาแจกนะ เป็นโค้ดดาบคาตานะนะครับ เป็นดาบคาตานะอันใหม่ล่าสุดเลยนะ ก็เป็นดาบคาตานะไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละเป็นดาบคาตานะที่แบบทุกใครเขาอยากได้ใช่ไหมทุกคนอยากได้อะไรวันนี้นะผมมีแจกเพชรด้วยนะครับ มีแจกสกินปืน AK แบบมีแจกเยอะอะพูดง่ายๆว่ามีแจกทั้งเกมอะใครอยากได้อะไรในเกมก็พิมพ์บอกมาเลยนะครับ ก็สำหรับกติกาเดี๋ยวผมจะบอกนะกติกาที่ง่ายๆเลยนะ กติกานะครับคือหนึ่งนะแบบให้ทุกคนกดติดตามกดติดตามนะทุกคนกดติดตามยังครับใครไม่กดติดตามรีบกดติดตามก่อนเลยนะกดติดตามเสร็จปุ๊บนะทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะกดไลค์คลิปนี้ถึง200ไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปยังหน้า Facebook นะเป็นสาธารณะแล้วก็ทุกคนครับให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทุกคนคอมเมนต์ UID กันมาเยอะเลยนะแบบคอมเมนต์ UID กันมาแบบรัวๆเลยอะแบบ อยากได้เท่าไหร่ก็พิมพ์คอมเมนต์ UID มาว่าผมจะสุ่มผู้โชคดีนะสำหรับใครเป็นผู้โชคดีเนี่ยพี่ก็จะเติมเพชรให้อัตโนมัติเลยนะครับก็สำหรับคลิปต่อไปผมก็จะมาประกาศผู้โชคดีนะว่าใครได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ กดติดตามแล้วก็ช่วยกันติดตามให้ถึง 20,000 Subscribe แล้วกันนะครับนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อยากได้อะไรก็บอกมานี่มันในเกมมัน มีดาบคาตานะอะไรบ้างอะ เนี่ยมีดาบคาตานะอะไรบ้างแม่งโคตรโหดเลยดาบคาตานะ แบบโบย่านะครับนะ อันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ดาบคาตานะอันนี้เลยนะครับ เนี่ยใครอยากได้ไหนก็เนี่ยผมจะมาแจกดาบคาตานะอันนี้นะครับนะ แม่งโคตรจะดีเลยนะครับโคตรสวยเลยโคตรแรด้วยนะครับ นี่ดู เนี่ยเวลาเราใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะทำตามกติกาพี่ก็ขอให้ทุกคนทำตามกติกาทุกคนนะสำหรับคลิปหน้านะครับน้องๆทุกคนอยากให้พี่แจกอะไรกันบ้างครับอยากให้พี่แจก อยากให้พี่แจกเพชรอยากให้พี่ไลฟ์สดอยากให้พี่ทำคลิปอะไร Free Fire นะครับผมก็พิมพ์บอกมาเลยครับพิมพ์บอกมาเลยว่าอยากให้พี่ทำอะไรแล้วก็ทุกคนนี้นะลม I hate you I hurt you เนี่ยทุกคน I hurt you เนี่ยก็เป็นท่าที่แบบฉันรักคุณนะก็ประมาณนั้นแหละแล้วคนใครอยากได้ก็พิมพ์บอกมาเลยนะพิมพ์บอกมาพิมพ์บอกให้พี่มาเลยนะครับก็พี่ก็จะมาแจกให้นะครับจะสำหรับใครที่ทำตามกติกาพี่แล้วนะทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนอย่าคิดว่าพี่ไม่แจกจริงนะพี่แจกจริงแล้วนะครับนะก็มีบัตร Garena คลิปนี้นะพี่มีแจกบัตร Garena ด้วยนะครับเป็นแจกบัตร Garena แบบ จำนวน500 บาท1บัตรนะครับอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับใครได้นะก็พิมพ์บอกผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรนะผมจะมาลงคลิปแบบให้ติดต่อกันทุกวันแล้วนะครับช่วงนี้พี่ก็ ไม่ลงคลิปมาหลายวันละก็วันนี้ก็มาลงให้วันหนึ่งนะครับเป็นคลิปพิเศษนะก็ มีแจกด้วยนะครับบัตร Garena ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สำหรับใครที่ทำตามกติกาแล้วคอมเมนต์อยู่ดีมานะก็สุดท้ายนี้พี่ก็บอกว่าใครที่ทำตามกติกาพี่เนี่ยก็ได้ใครที่ไม่ทำตามกติกาพี่ก็ไม่ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะทิ้งบัตร Garena ไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนรีบได้นะใครไม่ได้ไม่ต้องหัวร้อนนะครับนะขอทุกคนทำตามกติกากันคลิปหน้าผมมีแจกต่อนะครับนะโอเคสวัสดีบ๊ายบายครับ